อ่านะครับกล่าวสวัสดีเลยนะฮะอยู่ในกูบ่ายเกมเมอร์ทีเอชนะฮะมันจะมาเล่นเกม Line Ranger นะมา PVP กันนะครับอ่า โอเค อันนี้ก็ rematch นะฮะเป็นวันอาทิตย์นะครับ อ่าเจอแล้วนะครับ อ่าเอาของไปให้หมดฮะ โอ้โห ผู้พิทักษ์ผมยังไม่รีเลย เอ้ยยังยังไม่เสร็จเลยฮะ คือเมื่อวานเล่นเล่นไปเยอะมากนะครับ Line Ranger เล่น PVP Line Ranger ไปเยอะมากฮะเมื่อวาน โอ้โห ไฮบาระโหดว่ะ ใช่ป่ะไม่รู้ใช้ไฮบาระเปล่านะฮะจำไม่ได้ เอาชนะแหละ เนี่ยฮะ อ่า เขาก็ชนะให้ได้สามคนนะฮะถึงจะได้เพชรถ้าจะไม่ผิดนี่ไงตรงเนี้ย นะฮะ โอเค ผมไม่กล้าเสี่ยงนะกับไอ้พวก อุลตร้ามาสเตอร์กับ พวกแบบตัวโหดๆนะครับผมไม่กล้าเสี่ยง นะครับอ่าเก้าสิบ อ่าอันนี้ผมไม่เสี่ยงแล้วกัน อ่าไม่ไม่เอาอันนี้ ไม่เอา โอ้โห อือหือ แม่งเลย อ่าห้าเจ็ด ห้าเจ็ดเออ เอาไงดีวะ ห้าเจ็ด มีคิดอีกมา ถ้าเขาของโหดผมก็นะอาจจะเล่นอัดป้อมมาเลยครับ ครับ <coughs> โอเคฮะเล่นโอ้โหปล่อยเร็วมาก โอ้โหเอาเร็วมากเอาเร็วมากฮะ ว่าต้องเอาอัดป้อมนั่นแหละ ฐานโอ้โหหาน ฐานเขานี่ไม่เท่าไหร่เลยนะฮะก็ใช้ได้นะฐานเขา แม่งใช้โล่เนี่ยที่กูเคือง อ่าเขาจะหมดก่อนผมนะเพราะผมใช้หลังเขานะฮะ โอ้โหเฮียอะไรวะเนี่ยสาด แม่งทีเดียวบินหมดเลยใช่ไหม อย่าบอกนะว่ากูแพ้ เอส ห้าเจ็ด อ่ะ ฮะ กูจะไม่มีวันยอมแพ้ฮะ วิ่งเน็ตหลุดนะฮะ อ่า อาจจะเสแสร้งทำเป็นเน็ตหลุดฮะ แพ้แล้วเนี่ยอ่า อ่า อ่าโอเคเนี่ยกูสู้ไม่ได้เลยบอกตรงๆเลยเอาเหี้ยเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย คือผมคิดผิดที่ใช้ อะไรวะ ทันเดอร์ไปนะฮะ พายุอะอาหารเนอะ อ่าสู้ไม่ได้แพ้แล้วนะฮะ กูแพ้ เอส ห้าสิบ ห้าสิบกว่าใช่ไหม อ่า แม่งกลายไม่หมายกู อ่า โอเค โอ้สัตว์ เฮียแม่งโอ้โหทีมแม่งเก่งสัตว์ เฮียแม่งอัดฐานกูอะตอนแรกแม่งกะจะอัดฐานมันนะฮะ ที่หายอัดฐานกูกลับเลย เดี๋ยววันหลังค่อยมาคิดบัญชีใหม่นะ อ่าถ้ามันคิดบัญชีกับไอ้นี้นะฮะเดี๋ยวผมจะ ถ่ายวิดีโอไม่ดูเลยนะฮะ แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งนะฮะ โอ้โหแม่ง มีคนทักมาฮะ โอเค โอเคอ่าอ่า ลองอีกครั้งฮะนี่กดกากบาทไปเลย นะฮะแล้วเราก็จะไม่เสียแต้มนะฮะ นั่นก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆนะฮะ อ่า เดี๋ยวให้คนกดออกเกมฮะอ่าเดี๋ยว วิธีอุบายไหนเดี๋ยวมาเจอใหม่ฮะโอเคฮะกลับมาต่อนะฮะก็ เมื่อกี้แพ้ อ่า ไอ้นู่น อ่าโอเคอันนี้ได้วะ แพ้เอสห้าสิบกว่านะฮะสู้กับยูนะฮะกูแพ้นะอย่างโหดเลยกูหมาย คือนะที่ผมแพ้นะเพราะเกียร์ผมไม่แน่นด้วยนะ ตัวผมก็เอ่อ ว่าไงดีวะ ไม่ใช่ตัวที่ผมเล่นอยู่ทั่วไป นะตัวไม่แข็งนะง่ายๆเลย ตัวแบบตัวโง่ๆกากๆนะ ว่าทีมกูล้วนๆเลยเนี่ย เฮียแม่งไม่ว่าคนเล่นเลย กูเล่นอย่างนี้แหละกูเล่นอย่างนี้แหละแต่แม่งก็แพ้อีก เนี่ยฮะ ฮาน ที่เดิมเลย เราให้แม่งออกมาสักตัวหนึ่งก่อนนะฮะเดี๋ยวค่อย ใส่ของ เดี๋ยวเราอย่าอย่าอย่าเพิ่งใช้ อันนี้ฮะ มันใช้ของยังไม่หมดนะเหลือแต่ทอร์นาโดนะฮะ ผมว่าอันนี้หมดก่อนแน่เลยนั่นไง ไอ้เชี่ยกดผิดแม่ง ไม่หายกดผิด กดผิดนะเมื่อกี้โอ้โหแม่ง โดนเมเทโอจนได้นะฮะ โอ้นี่ถ้ากูแพ้อีกนี่ไอ้ห่าเอ้ย กูไปฆ่าตัวตายหน้าบ้านดีกว่าสัตว์ อ่า เมื่อกี้นี่อ่าแพ้ เงินหนึ่ง อ่าเลื่อนลีกนะฮะมีของรางวัลให้หรือเปล่า ไม่มีนอ อ่ามาสักตานะฮะ เยียก แม่งเลย โอ้โห โอ้โห โอ้ ตังกูจะหมดแล้วเนี่ย เจ็ดแสนกว่าไอ้สัส ต้องตาย เยี่ย โอ้โห โอ้โห โอ้ แม่งเลย เย็ด เออเดี๋ยว เงินสามมีดาโอกูไม่เอา เอาเยี่ยกดผิด อ่าก็ จบไปเพียงเท่านี้ฮะก็อันนี้ยอมจากที่เท่าไหร่วะ ห้าเจ็ดเดี๋ยวแม่งก็มาตีกูเหมือนเดิมเดี๋ยวกูก็ล่วงเงินหนึ่งเหมือนเดิม เฮ้ยเงินสองนะฮะ อ่าเล็กๆน้อยๆฮะกาชาสักหน่อย อืม อ่า ได้ตัวเดียวนะ เย่ เย่ แม่งเดี๋ยวก็เล่นสูตรอย่างเงี้ยเดี๋ยวแม่งก็ได้หกดาวเหมือนเดิม นะฮะ อ่าน กูรู้อนาคตตัวเองเลย อ่ะ โอเคนะอ่า เดี๋ยวแม่งก็ได้หกดาวเหมือนเดิมนะครับ ไม่คิดอะไรมากอยู่แล้วนะ ไอสัตว์เอ้ยเซลลี่แม่มาทำเหี้ยอะไรไม่อยากได้เลยนี่ครับอ่า เมื่อกี้ผมดูผิดหรือเปล่าวะ เลือดแม่งสองแสนเลยเหรอ เดี๋ยวเซลลี่ เดี๋ยวเซลลี่วะ นี่ แม่งตีกระปิดกระปอยหายสี่ร้อยห้าสิบ อ่า อ่านะฮะสำหรับ PVP Line Ranger ก็ วันนี้ก็ ราวๆนี้ฮะก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าฮะสำหรับวันนี้ฮะบ๊ายบายครับ กดกดผิด ไอ้เหี้ย